สวัสดีครับผม ต้อนรับปีใหม่นะฮะ สองพันยี่สิบสาม ฮะ เป็นคลิปรีวิวแรกของปีนี้นะฮะ ก็เพิ่งไปดูมา สองวันนี้ไปดูหนังหมด สาม เรื่องนะฮะ ก็มีหนังฝรั่ง หนังเกาหลี แล้วก็หนังญี่ปุ่น วันนี้จะมาเริ่มที่หนังญี่ปุ่นนะฮะ It's in the Woods นะฮะ ป่าแปลกแลกตายนะฮะ ผลงานของผู้กำกับชื่อดังฮะ จาก The Ring นะฮะ นากาตะ ฮิเดโอะนะฮะ กลับมาคราวนี้นะฮะ ก็มาเล่นเรื่อง เอ่อ ความลึกลับความสยองขวัญนะฮะ ก็คือเรื่องนี้เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเราดูจากโปสเตอร์ที่เขาปล่อยออกมาหรือตัวอย่างมันเหมือนกับว่า มันเป็นหนังผีที่น่ากลัวเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูเขามีป่ามีอะไรฮะ จริงๆแล้วนะ จะบอกก่อนเลยตรงนี้เลยว่าเรื่องนี้แม่งไม่มีผีครับ เออ โดนหลอกลวงตั้งแต่ต้นเรื่องอะนะฮะ ก็หนังความยาวทั้งสิ้น หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาทีนะฮะ เข้าฉายที่ญี่ปุ่นนะฮะ กันยายนปีที่แล้วนะฮะ บ้านเราเพิ่งได้เข้าวันที่ สิบสอง นะฮะ ก็โรงที่ฉายมีไม่เยอะนะ ต้องลองลองหาดูนะฮะ มันไม่มีทุกโรงนะเรื่องนี้ลองเข้าไปดูโปรแกรมกันดูแล้วกันนะฮะ ผมไปดูมาเมื่อวานก็เป็นรอบเช้านะครับ สิบเอ็ดโมงเมื่อวาน ก็จะบอกว่า ค่อนข้างผิดหวังกับงาน เอ่อภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ภาพยนตร์สยองขวัญญี่ปุ่นผมแทบจะไม่พลาดที่เข้าไปชมนะ แล้วก็ชื่นชอบนะฮะ แต่เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบทำออกมาได้ อ๋อ ไม่ดีที่ควรละกันนะฮะ ก็ในเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของตัวเอกของเรื่องคือทานากะ จุนิจินะฮะ ก็จากที่เคยทำงานอยู่ที่โตเกียวนะฮะ และความที่มีปัญหากับพ่อตาก็เลยต้องย้ายออกมา แล้วก็มาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะ เมืองฟุกุชิมะนะ ก็ทำเป็นสวนผลไม้สวนส้มอะฮะ ผ่านไปสามปีแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นคือลูกชายของเขาอะ ซึ่งปกติอยู่กับเมียนะที่เขาแยกกันออกมาใช่ไหม คือมีปัญหาทางบ้านก็เลยมาหาเขาที่ฟาร์มเนี่ยหนีจากบ้านมาง่ายๆ ก็เลยมีการแก้ปัญหาดูแลลูกเอาลูกย้ายมาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งและเรื่องเรื่องนี้อย่างที่บอกตอนแรกมันไม่มีผีไง แต่โปสเตอร์ต่างๆมันโน้มน้าว เอ้ยมันต้องมีผีมันต้องน่ากลัว ไม่ใช่เลยนะฮะ แล้วก็มันก็มีเรื่องราวของมีการถูกลักพาตัว มีเด็กหาย มีอะไรสำหรับ เอ่อ คนที่โดนกระทำจะเป็นเด็กซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็มีการสืบค้นตามหากันว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งตอนหลังตอนท้ายเรื่อง end credit มันจะไม่คิดว่าไอ้เขาที่ว่าเทนเกนมั้งรู้สึก มันจะเป็นจุดที่คนน่ะถ่ายรูป ยู เอฟ โอ ได้เยอะมากไงฮะ เขาก็มาทำเป็น เป็น เป็น น่าจะเป็นฟิล์มของจริงที่ว่าคนถ่ายมาแล้วก็ส่งมาอะไรประมาณเนี้ย หลาย หลายมุมหลายอะไรมากเลย คือมันก็คือเป็น inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจที่จะทำหนังเรื่องนี้ออกมานะฮะ ก็คือเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับพวก ยู เอฟ โอ อ่า มนุษย์ต่างดาวแล้วกัน เล่าเลยแล้วกัน มันก็ มันไม่เห็นต้อง มัน มันไม่สปอยหรอก เป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ เออ แต่ผมก็ไม่ได้ทำไมโปสเตอร์หนังอ่ะ หรือว่าอะไรมันจะเป็นโน้มน้าวให้เราเข้าใจว่ามันเป็นหนังผี ซึ่งจริงมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ที่เทียบให้ผมโคตรอึดอัดมากๆเลยก็คือ ซี จี หนังเรื่องเนี้ย ปกติทำหนังพวกหนัง ยู เอฟ โอ มันก็จะมี ซี จี ยานอวกาศ ตัวเอเลี่ยนใช่ไหม คือทำออกมาได้ห่วย เทียบกับอะไร เทียบกับอ่าหนัง Kamen Rider หรือหนังไอ้มดแดงปัจจุบันเนี่ย ที่เราดูในซีรีส์ในทีวีหรือออนไลน์เนี่ย ซี จี ดีกว่าของเรื่องนี้เยอะอะ เออ ไอตัวไอตัวเอเลี่ยนทำออกมาก็ดูแบบมันเป็นเอเลี่ยนที่เราอ๋อถ้าคนอ่านตามเรื่องเอเลี่ยนจะมีไอเอเลี่ยนกลุ่มที่ว่าชาไอ Grey อะก็คือตัวสีเงินเงินเทาๆอ่ะเออมันจะเป็นแบบนั้นน่ะแล้วก็ดีไซน์นี่เอาของที่เขาจินตนาการกันในตาม magazine ตามเว็บไซต์เอามาใช้เป๊ะเลยเออหน้าอย่างนั้นเลยเห็นก็รู้เป็นเอเลี่ยนแล้วก็สเกลต่างๆสเกลตัวยานเองสเกลตัวเอเลี่ยนเองมันไม่สมจริงไม่สมเหตุสมผลเลยนะฮะ ก็คือเอเลี่ยนแม่ง ดูดคนเข้าไปในตัวมันอะแต่ตัวแม่งเล็กเล็กกว่าคนที่มันดูดเข้าไปด้วยอะนึกภาพตามดิเออมันไม่รู้ดิ คืองานมันงานผมว่างานที่นี้มันดูมัน ความตั้งใจของเขาผู้กำกับหรือเปล่าหรือว่าทำไมมันดูลวกๆอ่ะแล้วก็มันหนังเหมือนหนัง low budget อ่ะ ก็คือหนังญี่ปุ่นหลังๆที่ดูมาหนังแนวสยองขวัญอ่ะเรื่องนี้ผมดูแล้วมันค่อนข้างแย่นะเทียบกับเรื่องอื่นที่ดูนะฮะ ดารานำเรื่องนี้นะฮะ มาซากิ ไอบะเป็นนักร้องนำของวงอาราชินะซึ่งส่วนตัวผมก็มีซีดีของวงนี้อยู่ในรถก็เพลงเพราะนะแต่ผมอะไม่รู้จัก member ของวงเลยนะฮะอีกคนก็คือโอโนะกะ มัตสึโมโตะเป็นรับบทครูอิริเป็นครูของลูกชายพระเอกในเรื่องนะฮะ ผมเพิ่งดูงานของเธอก่อนหน้านี้ก็คืนฝันก่อนฉันลืมเธอแล้วผมมีรีวิวไว้นะก็เพิ่งเห็นหน้าคุ้นๆหน้ามากคือเพิ่งดูหนังของเธอเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดเข้าไทยที่บอกสิบสองมกราคมเพิ่งเข้าเมื่อวานนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญแล้วก็ติดตามผลงานของผู้กำกับท่านนี้ฮิเดโอะ นากาตะก็ลองไปดูก็ได้แต่อย่าคาดหวังไว้เยอะนะก็คืออย่างที่บอกให้ทราบว่าสองวันนี้ผมดูหนังไปสามเรื่องใช่ไหม หนังเกาหลีไอ้ คังนำซอมบี้ อันนั้นคือ ห่วยมาก <laughs> เออเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วก็ก็มีเรื่องเนี้ยก็เอาไงคำว่าไงอ่ะตามมาตรฐานที่ผมคาดหวังไว้สำหรับหนังสยองขวัญญี่ปุ่นที่มาฉายบ้านเราอ่ะนะ แล้วก็หนังผู้กำกับท่านอันนี้ก็จะดูมันมันต่ำกว่ามาตรฐานของแกนะ ก็คือความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดนาทีเป็นอะไรที่แบบดูแล้วก็จบแบบที่ว่าเออมันมันเดาได้เกือบหมดอ่ะใช่ไหมในเรื่องอ่ะนะ ตัวละครก็เล่นกันได้โอเคแต่ผมว่าบทปัญหาคือบทของเรื่องนี่แหละที่มันเป็นปัญหาแล้วก็พล็อตเรื่องด้วยนะฮะ ถ้าจะออกมาแนวขนาดนี้ทำหนังผีไปเลยดีกว่าจริงๆนะเออมันจะได้ความสยองขวัญมากกว่าใช้คำว่าสยองขวัญมันก็ดูเหมือนกันมันไล่ล่าเหมือนเราเห็นแบบ แล้วก็ความไม่สมจริงของตัวเอเลี่ยนด้วยนะแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลอันนี้สำคัญเลยนะฮะ ไม่รู้นะสำหรับผมในใจผมไม่แนะนำให้ดูนะเรื่องนี้คุณรอดูถ้ามันออกเป็นสตรีมมิ่งเดี๋ยวดีกว่าจริงๆมันไม่รู้ดิ แต่คุณอาจจะชอบก็ลองไปดูแต่ผมอะดูแล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเรื่องนี้ผมให้ห้าเต็มสิบได้ได้เท่านั้นจริงๆฮะ งาน หลายๆหลายๆส่วนในเรื่องนี้มันมันไม่มันไม่ได้อะ ทั้งบทการถ่ายทำต่างๆนะฮะแล้วความไม่สมเหตุสมผลของตัวละครหลายๆตัวก็คือมันไม่มีก็ได้อะแล้วก็มีก็มันมันมันไม่ make sense ในหลายๆเรื่องในเรื่องนี้นะที่ผมดูนะอืมก็ป่าแปลกแลกตายนะฮะ It's in the Woods นะฮะก็ใครอยากจะไปลองดูบรรยากาศใหม่ๆฉันก็เลยบอกไปเลยว่ามันหนังเกี่ยวกับเอเลี่ยนบุกมาที่จับคนง่ายๆแล้วก็ อาวุธที่ใช้ปราบเอเลี่ยนก็เป็นอะไรที่แบบ เออ มันนะ ไม่น่าจะเป็นตรงนี้เลยคำนี้แล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil ก็จะไม่เล่าตรงนี้นะ ไปดูกันเองแล้วกันนะฮะ ก็ใครมีเวลาเหลือๆ ไม่รู้จะทำอะไรอยากไปลองอะไรแปลกๆ ไปดูเรื่องนี้แล้วกันนะฮะ ผมให้ได้ห้าเต็มสิบเท่านั้นจริงๆ เพราะว่ามัน ไม่มีอะไรคาดหวังอะแล้วก็ผิดหวังด้วย แต่ด้วยความทำไมผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยผิดหวังเท่าเพราะว่าก่อนหน้านี้วันนึงผมไปดูเรื่องไอ้กังนัมซอมบี้แล้ว อันนั้นเป็นอะไรที่แบบเลวร้ายมากกับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม กับหนังที่ผมได้ไปดูในโรงเรื่องนั้นผมว่าน่าจะเลวร้ายสุดแล้วนาทีนี้นะไอ้กังนัมซอมบี้อะไรแล้วคนปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย คนไปดูกังนัมซอมบี้พอๆกับเมแกนเมแกนหนังดีมากฮะสนุกเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยนะฮะเมแกน ก็ป่าแปลกแลกตายครับภาพยนตร์ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งมาฉายบ้านเรานะฮะญี่ปุ่นเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะ ก็เป็นหนังสยองขวัญเป็นแนว เอเลี่ยนบุกโลกแล้วกันแล้วก็การดีไซน์ยานอวกาศดีไซน์เอเลี่ยนห่วยมากอย่างที่บอกนะหนังไอ้มดแดงหลังๆเนี่ย ซี จี ยังดีภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้คำนี้แล้วกันผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับงบสร้างหรือเปล่านะแต่ถ้าทำได้เท่านี้มันแม่งแบบมาฉายโรงอ่ะมันยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออก็ผู้กำกับฮิเดโอะ นากาตะนะฮะเขียนบทโดยเทสึยะโออิชินะฮะเรื่องนี้ก็ช่วงนี้ทัวร์จีนเข้ามาแล้วนะครับก็ไปดูหนังก็ใส่หน้ากากด้วยเด้อตอนนี้ก็หนังมันก็ไม่มีเว้นนะก็นั่งติดกันนะส่วนมากเขาก็จะพยายามเลี่ยงที่นั่งติดกันนะในโรงภาพยนตร์นะฮะ ผมส่วนมากก็จะดูที่โรงอ๋อเมเจอร์ฮะบางกะปิฮะโรงบางกะปิไปดูที่นั่นบ่อยใกล้บ้านไงสองโลเองอ่ะเออไม่ต้องขับไปไกล เวลาบางทีได้ตั๋วหนังรอบสื่อรอบอะไรมาเงี้ยผมไปมันขับรถสองชั่วโมงอ่ะซึ่งจริงผมดูใกล้บ้านมันสะดวกกว่าเยอะไงอืมเพราะค่าคือไม่ได้หมายเรื่องไอ้ค่าตั๋วหนังเพราะว่าค่าน้ำมันไปกลับค่าจอดรถอะไรแม่งเกินค่าตั๋วหนังเยอะละเออแล้วบางทีมันไอ้รอบพิเศษฉายก่อนฉายจริงวันเดียวอ่ะผมดูรอบฉายจริงแถวบ้านสะดวกกว่าเยอะแต่บางครั้งก็เอออยากไปเอาไปเอาบรรยากาศไง ก็สรุปฮะ ห้าเต็มสิบครับสำหรับเรื่องป่าแปลกแลกตายฮะ It's in the Woods นะภาพยนตร์ญี่ปุ่นสยองขวัญนะฮะ ก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมีรีวิวอีกวันสองวันจะลงรีวิวถี่นิดนึงต้องขอโทษด้วยที่ว่าก่อนหน้านี้มันเว้นระยะที่ผมรีวิวหนังนะ เรื่องสุดท้ายรู้สึกจะเป็นอวตารอวตารภาคสองนะก็ระยะสักระยะหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็โรงหนังก่อนหน้านี้ช่วงที่อวตารภาคสองฉายใช่ไหม ในโรงรอบหนังแม่งมีสองเรื่องอะอวตารแบบโรงบึ้มมากแล้วก็มีบัวผันฟันยับ อีกเรื่องนึงมีอยู่รอบสองรอบเท่านั้นเองเรื่องอื่นมันออกหมดเลยแล้วหลายเรื่องยังไม่ได้ดูด้วยเออ ก็ตลกโรงหนังบ้านเราอะ แล้วก็มีดราม่าเรื่องวัยอลวนซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วหรือจะมารีวิวด้วย อาทิตย์นี้อาจจะลงรีวิวสี่เรื่องนะ <laughs> เออต้องต้องมันมันมันอั้นเอาไว้ไงคือดูหนังเยอะแหละแต่เวลารีวิวมัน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 ไม่มีไงแล้วผมมาทำไอ้รีวิวเนี่ยมันต้องอารมณ์ต้องได้ถึงมาทำอ่ะเออต้องจังหวะที่แบบโอเคครับก็คงจบแค่นี้สำหรับเรื่องป่าแปลกแลกตายนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับชอบไม่ชอบอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วก็ผมมีร้านใน Shopee นะฮะ Die Hard Retro นะฮะเราเข้าไปอุดหนุนกันได้นะฮะเสื้อยืดเก๋ๆเท่ๆนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นเกมมือสองนะฮะ คลัตช์รถยนต์เราก็มีครับเพราะว่าเป็นโรงงานเพื่อนผมเองเราเข้าไปดูได้นะฮะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ